ให้วิตถาร ด้วยการโหวตอนุทินเป็นนายก ด้วยการโหวตให้พรรคภูมิใจไทยเป็นรัฐบาลเสียงข้างน้อย แล้วตัวเองหนีความรับผิดชอบ อ้างว่าเป็นฝ่ายค้านทั้งๆที่ตัวเองเป็นฝ่ายค้ำ และยังโกหกหลอกลวงประชาชนว่าทำ
อืม <coughs>
เอ็ม โอ เอ เพื่อแลกกับการได้แก้รัฐธรรมนูญ แต่จริงๆแล้ว ทุกคนในพรรคประชาชนและผู้บงการพรรคประชาชน ซึ่งดูจะชื่อธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจ รู้อยู่แล้วว่า จะไม่ได้แก้รัฐธรรมนูญแค่หาข้ออ้างเพื่อที่จะโหวต พรรคภูมิใจไทยเป็นรัฐบาล มันเป็นเรื่องรัฐธรรมนูญเป็นเพียงข้ออ้าง
อืม
เอ็ม โอ เอเป็นเพียง
อืม <coughs>
เครื่องมือตบตา แก้เก้อ แก้เขิน เพราะคนอย่างธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจจะไม่รู้หรือว่า เอ็ม โอ เอ เนี้ยมันก็คือกระดาษแผ่นหนึ่ง มันเอาไปฟ้องศาลที่ไหนก็ไม่ได้ รู้ รู้อยู่เต็มอก แต่ก็จะทำแต่ก็จะทำการแสดงละครขึ้นมาฉากหนึ่ง
อืม
หลอกคนไทยทั้งประเทศ แต่หลอกเราไม่ได้ แล้วก็อย่างที่เราคุยกันนะคะว่าการไปโหวตให้พรรคภูมิใจไทยอ่ะไม่ได้อยากจะเอากุญแจดอกที่หนึ่ง เพราะว่าเขาคุมสวได้หรืออะไรหรอก หวัง หวังจะได้ใบอนุญาตให้เข้าร่วมรัฐบาล หวังหวังว่าชนชั้นนำปีกขวาจัดจะโอบรับตัวเองเข้าไปเป็นพวก
อืม
หวังว่ามา
อืม
มา มา มานี่มา มานั่งด้วยกัน From now you can sit with us เออ หวังแค่นี้ แล้วคุณผู้ชมคอยดู ชูวัฒน์ก็วิเคราะห์เช่นนี้ ใครๆก็วิเคราะห์เช่นนี้ว่า คอยดูเขาจะถีบหัวมึงตกกระไดบ้าน
อืม
เขาจะขอใบอนุญาตใบที่สองแล้วเขาจะถีบหัวกระไดมึงตกกระไดบ้านแต่ไม่ได้แปลว่าเขาจะไม่หลอกใช้ไงพูดง่ายว่าเลือกส้มอะได้น้ำเงิน
และ อืม
ไม่ว่ายังไงอ่ะ เลือกส้มอ่ะต่อให้ได้อันดับหนึ่งก็ได้น้ำเงินเป็นรัฐบาล
อืม
อืม
อนุทินก็จะกลับมาเหมือนเดิม พร้อมที่จะโหวตให้อนุทินกลับมาเป็นอีกเป็นนายกอีกครั้งหนึ่ง เป็นไปได้
ไม่เขาก็จะสร้าง
ไม่สา
สร้างนิยายเรื่องใหม่มาเรื่อยๆ พี่เก๋ เดี๋ยวตบัดสัตว์เวอร์ชั่นสองก็จะมาไง
อืม
ดูสิพรรคที่แหก เอ็ม โอ ยู เรากับพรรคที่แหก เอ็ม โอ เอ เราไปจูบปากกันอีกละ คอยดู
แต่ณวันนี้ส้มยังไม่ได้ด่าน้ำเงินเลยยังไม่ได้ด่าอนุทินเลย ถ้าไม่ใช่ใบอนุญาตใบที่สองแล้วเพราะอะไร
แขกชูวัฒน์แม้แต่ช่อนะ เมื่อวานนี้น้องเฟิร์นถามว่า เนี่ยเอ่อภูมิใจไทยเอ่อถูกเรียกว่าเอ่อเรียกคุณว่าเป็นฝ่ายค้ำใครคะใครเขาเรียกฝ่ายค้ำคนที่เรียกฝ่ายค้ำคือพรรคเพื่อไทยนะคะ ภูมิใจไทยไม่ใช่เป็นพรรคแรกที่เลือก defend ให้ขนาดนี้ครับ แขก ตกใจมาก ครับ
ก็ไม่รู้นะมันทำไมเป็นได้ขนาดนี้ก็ไม่เข้าใจ
อืม
ก็พอยต์มันไม่ได้ว่าพรรคเพื่อไทยพูดก่อนหรืออนุทินพูดก่อน
เออ
แต่อนุทินไปพูดเต็มปากเต็มคำในรายการสรยุทธ์ว่าพรรคประชาชนคือฝ่ายค้ำของเรา และผมยุบสภาตามคำสั่งเท้ง
ใช่ อืม
ซึ่ง ซึ่ง มันก็จริงด้วยใช่ไหมสุวัสดิ์
จริง เท้งก็คงดีใจอะเนาะ อุ้ยฉันมีอำนาจ สั่งยุบสภาก็ยุบได้อะไรเงี้ยนะ ก็โดนอนุทินหลอกไป
อืม
เผลอๆคำว่าฝ่ายค้ำเนี่ยก็มาจากภูมิใจไทยนี่แหละไปกระซิบบอกเพื่อไทย
เออ
<laughs> เขาค้ำเขาค้ำกูอยู่เขาค้ำกูอยู่ไม่ต้องห่วงหรอกเขาค้ำกูอยู่อย่างเงี้ยใช่ไหมเออ
เออ มัน ก็รู้เรียกฝ่ายค้านนั่นแหละนิยามถูกต้องแล้ว อย่าไปเรียกฝ่ายค้าน อ่ะตรงไปตรงมากับประชาชน ไม่งั้นก็จะเป็นรัฐบาลเสียงข้างน้อยได้ยังไง ถูกป่ะมันก็แปลว่ามัน
แล้วแล้ว
อืม
ต้องมีคนค้ำไง
ที่เรารู้มา ตลกมากเลย ขอเอามาแฉหน่อยนะ
อืมอืม
คือ
เรื่องอะไร
ก่อนที่จะยุบสภา เท้งก็ไปเจรจากับจุลพันธ์ ซึ่งเรื่องนี้จุลพันธ์พูดกับสรยุทธ์ว่า ขออนุญาตไม่พูด เพราะตกลงกันแล้วว่าจะไม่เอามาพูดใช่ไหม ว่าเท้งอ่ะไปต่อรองกับจุลพันธ์
จำได้
ไม่ให้จุลพันธ์ยื่นหนึ่งห้าหนึ่ง อยากไม่อยากจะให้เอ่อกระบวนการแก้ไขรัฐธรรมนูญมันสะดุด ปึ๊บ จุลพันธ์ก็ตกลงทุกอย่าง วันรุ่งขึ้นอีเท้งเอามาพูดกับสื่อเองเลยจ้า <laughs> ว่าไปคุยกับจุลพันธ์เรื่อง ขอให้จุลพันธ์ชะลอเรื่องเอ่อหนึ่งห้าหนึ่ง หลังจากนั้นอีกไม่นานคุณผู้ชม มาบอกให้จุลพันธ์บอกว่าเออยื่นยื่นเลยยื่นเลยเพื่อไทยยื่นเลยหนึ่งห้าหนึ่งเดี๋ยวเราอ่ะจะไปเข้าชื่อด้วย แล้วในระหว่างที่บอกให้เอ่อพรรคเพื่อไทยยื่นเลยยื่นเลย ไปลักไปแอบทำหลังฉากว่ะคุณผู้ชมไปเที่ยวล่ารายชื่อจะยื่นหนึ่งห้าหนึ่งตัดหน้าเพื่อไทย
ใช่ท่านผู้ชม เอออันนี้จริง
คุณผู้ชมอย่างนี้ก็มีว่ะ
จุลพันธ์เล่าให้ฟัง คุณจุลพันธ์คุณจุลพันธ์เล่าให้ผมคุณแขกและชูวัฒน์ฟังมันนั่งนั่งอยู่ด้วยกันจุลพันธ์บอกว่าวันที่ก่อนจะยุบสภาพอมาพอมาเริ่มจับสัญญาณได้ว่าภูมิใจไทยจะไปโหวตด้วยกับสวแล้วเนี่ยอยู่ดีๆนะ อีพรรคที่คุยกันมาก่อนเนี่ยว่าเออเดี๋ยวรอรัฐธรรมนูญผ่านก่อนค่อยหนึ่งห้าหนึ่งเริ่มล่ารายชื่อเองจุลพันธ์บอกว่าโห แม่งดีนะเราก็มีเอกสารเราเตรียมไว้แล้วนะถ้ามันยื่นแล้วถ้ามันยื่นขึ้นมาปุ๊บหักหน้าเราเรา
เนี่ย
เราโชว์เอกสารเลย
ว่ากูก็ยื่นเหมือนกันเตรียม เพราะว่ากูพิมพ์ไว้พิมพ์ยติไว้ก่อนแล้ว
ก็เป็นบทวิเคราะห์เนาะแต่ว่า แต่ว่าใช่มันก็มันก็ต้องมันก็เข้าใจอยู่ว่า เพราะว่าแบบ ไอ้เรื่องรัฐธรรมนูญโดนเบี้ยวใช่ไหมเขาก็จะเตรียมล่ารายชื่อ แต่ว่าเขาไม่ได้พูดเลย เขามองข้ามช็อตไปเลย จริงๆอ่ะมันต้องพูดว่าฉันจะยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจ แล้วก็ไม่ควรจะไปตัดหน้าฝ่ายที่เขาอยากจะยื่นมาตั้งนานใช่ไหมอย่างพรรคเพื่อไทยเงี้ยมันก็ไปชิงการนำนั้นก็เรื่องหนึ่งแต่ว่าหลักๆแล้วเนี่ยก็คือเท้งไม่ได้พูดในสภาว่าจะยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจเท้งเรียกร้องให้ยุบสภาเลยแทนที่จะบอ
อืม
อืม
กว่าให้เข้าสู่กระบวนการตรวจสอบ
อืม
คือมองข้ามไปเลยอ่ะเข้าใจไหมคือเออมึงมึงมึงทำไม่ได้แล้วเหรอก็ยุบยุบไปเลยเนาะยุบไปเถอะอะไรเงี้ยคือแ
อืม อื
อืม
ม
ทนที่จะบอกว่างั้น
อืม อืม
เอ็ม โอ ยู ขาดกันแล้วฉันก็จะเดินหน้าตรวจสอบเพราะว่าที่ผ่านมา
ถูกมันข้ามมันข้ามไป
พลาด
หนึ่งหนึ่ง
ใช่
ขั้นตอน
ไป
มันข้ามหนึ่งสเต็ป
นะ มันข้ามไปหนึ่ง ขั้นตอน
ใช่
แล้วเพราะฉะนั้นน่ะ เรามองอยู่ข้างเวทีอะ ก็คือมึงนี่ ถวายเขาทุกอย่างเลยเนาะ ถวายเขาแม้กระทั่ง ทางลงไม่ให้เขาถูกตรวจสอบอะ
อืม
คือข้ามขั้นไปยุบสภาเลยอะ เพราะการยุบสภาของอนุทินน่ะ
อืม
มันไม่ใช่การยุบสภาเพื่อคืนอำนาจให้ประชาชนนะคุณผู้ชม มันคือการยุบสภาหนีการอภิปรายหนีการถูกตรวจสอบ
ตรวจสอบ
หนีการโดนด่าในสภา
ใช่
คือจริงๆแล้วมันต้องไปอภิปรายก่อน พออภิปรายแล้วรู้ว่าตัวเองโหวตแพ้แน่ๆ ก็จะชิงยุบสภา ใช่ไหม
ยุบไม่ได้ไง
มา
ปัญหาคือรัฐธรรมนูญบอ
อ่า
ยุบไม่ได้ยุบไม่ได้ปัญหามันยุบไม่ได้
กว่าถ้ายื่นอภิปรายแล้วมันยุบไม่ได้
อืม
ใช่ป่ะแต่ก็ก็ก็กระบวนการปกติก็ต้องเดินหน้าเพราะว่าก็ต้องเดินหน้าให้ให้การตรวจสอบอะแต่ก็คือคือกลัวกลัวกลัวหนูเจ็บกลัวอนุทินเจ็บ
จริงๆแล้วเนี่ย
อืม
กลัวภูมิใจ
ไม่ใช่กลัว
ไม่
ไทย
อนุทินเจ็บ
แต่ว่า
กลัวอนุทินแฉ
อ่ะไม่เพียงแค่กลัวอนุทินแฉแต่กลัวอย่างหนึ่งคือว่ากลัวต้องโหวตยกไม่
กลัวอนุทินแฉมากกว่านี้
และกลัวที่ตัวเองอาจต้องโหวตยกมือให้อนุทินในสภาด้วย ซึ่งอันนั้นเนี่ยน่าจะแหกกว่านี้อีก ถ้าอยู่ดีคุณต้องไปโหวตค้ำอนุทินไง เพราะนี่คือทางลงของอีส้มเองด้วย ที่ว่าเออดียุบยุบสภาไปซะ
อืม
ฉันจะได้ไม่ต้องไปอยู่ในสภา จะได้ตีหน้า ไม่งั้นน่ะทำหน้าไม่ถูก ที่ต้องไปแบบอภิปรายอนุทินในสภา ถามหน่อยว่าโรมไอซ์อะไรต่างๆเนี่ยที่วันนี้ผู้ทำเป็นนู่นนี่นั่นด่าอนุทินทุกวันหลังจากยุบสภาไปแล้วอ่ะวันจริงถ้าเกิดมีอภิปรายไม่ไว้วางใจจริงกล้าอภิปรายอนุทินตรงตัวเหรอก็ไม่มีโอ
อยากเห็นเหมือนกันแต่อย่างว่าแหละเราก็รู้ว่าอนุทินก็คงจะไม่ยอมตายกลางกาสภาหรอกก็รู้อยู่ว่าต่อให้พรรคส้มไม่ยื่นอภิปรายพรรคเพื่อ
้ อืม
เพื่อไทยก็ยื่น
ไทยก็ยื่นอภิปรายอยู่แล้วเออเ
อืม
ถ้าพรรคเพื่อไทยยื่นเขาก็
พราะฉะนั้น
ใช่
ยุบสภาอยู่แล้ว
เออเพราะฉะนั้นเท้งก็เลยข้ามช็อตไปเลยแทนที่จะเดินกันตามระบบว่ามันต้องต้องอภิปรายไม่ไว้วางใจก่อนหรืออย่างน้อยก็แสดงเจตจำนงก็ดีว่ามันคือกระบวนการตรวจสอบหลังจากที่หนึ่งคือคุณเอ่อในคุณอ้างเอาสิบสี่ล้านเสียงไปมอบให้อนุทินในนามจะแก้รัฐธรรมนูญแล้วแล้วเขาเบี้ยวคุณน่ะมันต้องแสดงถึงความไม่ไว้วางใจเอาสิบสี่ล้านเสียงนั้นไปบอกว่าฉันไม่ไว้วางใจคุณแล้วแต่นี่คุณไม่ได้คาดโทษเลยข้ามไปเลยเออมันก็เลยเป็นปัญหาอยู่ในเชิงคำอธิบายและหลักการ
อืม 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 อืม
ส่วนด้อมส้มก็บอกว่าพรรคของเราเก่งมากเลย
อืม
สามารถทำให้อนุทินยุบสภาได้เก่ง
อืม เป็น
เขาเขาเขาเชื่อเขายังมีคนที่เชื่อแบบนี้อีกเหรอเนี่ยเขาแบบว่าเขาเขาเชื่องอย่างนั้นเหรอครับพูดอะไรก็เชื่อหมดทุกสิ่งทุกอย่างแบบนี้จริงๆเหรอครับเนี่ยยังมี
ยุบสภา
ส้มไม่ได้เป็นเพราะโชคช่วยนะคะ
อยู่ใช่ไหม ยัง
คุณธีระ จะเป็นส้มได้เนี่ย มันไม่ได้เป็นเพราะว่าโชคช่วยนะ
ครับอืมครับอ่ะงั้นกลับมาที่เรื่องของเพื่อไทยดีกว่า